สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์เนาะก็จะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของ ศัลยกรรมดึงหน้าเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับว่า ถ้าทำไปแล้วเนี่ยดูแลหลังผ่าตัดยังไงสกินแคร์ที่เราจะต้องทำกับใบหน้าเนี่ย เราทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับบางคน ดึงหน้าแล้วก็อยากจะไปทำนู่นนี่นั่นต่อเลยเนี่ยมันจะได้ไหมนะครับเนาะก็มาดูกันในเนื้อความนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับกดแจ้งเตือนนะครับกดทุกอย่างที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของเราด้วยเนาะ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองอันนี้เป็นสำคัญเลยนะครับเนาะอะไรนะทางนี้เนาะเป็นสำคัญเลย ก็อย่างที่เราได้ทราบนะครับว่าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ผู้สูงอายุนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับเนาะก็มี ผู้สูงอายุจำนวนมากนะครับที่ลูกหลานโตแล้วนะครับไม่ได้มีภาระอะไรแล้วนะครับแล้วก็สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่ อยากดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เริ่มมองหา อะไรต่างๆที่ทำให้ตัวเองดีดูดีขึ้นนะครับหนึ่งในนั้นที่นิยมทำคือการผ่าตัดดึงหน้านะครับซึ่งเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยมันดีขึ้นเยอะมากๆแล้วนะครับทั้งความ ปลอดภัยนะครับ ผลที่ได้นะครับแล้วก็เวลาผ่าตัดที่มันลดลงนะครับ ทีนี้ทุกครั้งก็จะย้ำจะสอนทุกครั้งนะครับว่าการดึงหน้าแบบ SMAS มันคืออะไรนะครับเพราะว่าเหตุผลง่ายๆคือ ในท้องตลาดมี การทำศัลยกรรมเยอะนะครับโดยที่ส่วนใหญ่เกินครึ่งนึงนะครับไม่ใช่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับหรือไม่ใช่เป็นผู้แพทย์ที่เชี่ยวชาญนะครับอันนี้ปัญหาการ overclaim หรือการทำผ่าตัดที่ ไม่ใช่เป็นการผ่าตัดดึงหน้าด้วย SMAS เนี่ยก็มีเยอะมากๆเท่าที่เราเห็นนะครับเนาะก็อยากให้ความรู้ไว้นะครับ เสียงเดียวคงไม่ดังพอหรอกครับเอาเป็นว่าวันหนึ่งที่เราเปิดคลิปนี้มาดูนะครับเนาะแล้วก็ได้ความรู้เหล่านี้ไปเนี่ย ก็อย่าลืม เป็นข้อคิดนะครับว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยถ้าจะต้องดึงหน้าเนี่ยต้องยุ่งเกี่ยวกับ SMAS นะครับ SMAS คือการดึงหน้านะครับไม่ใช่ตัดเฉพาะผิวหนังนะครับเป็นการดึงหน้าโดยการดึงตั้งแต่กล้ามเนื้อชั้นลึกเลยนะครับให้มี ความกระชับมากขึ้นพอกล้ามเนื้อใต้ผิวกระชับมากขึ้นเนี่ยมันก็จะดึงทำให้ผิวหนังเนี่ยกระชับมากขึ้นด้วยตามนะครับ เนาะกระชับมากกว่าการตัดแต่ผิวหนังแล้วก็เย็บอย่างเดียวนะครับซึ่งอันเนี้ยเจอไม่น้อยนะครับใน โซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มสีฟ้านะครับหรือตอเนาะเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ ดึงตึงมากนะครับซึ่งไม่มีทางที่ SMAS จะดึงแบบนั้นได้นะครับและผลเสียมันเยอะมากในระยะยาวเนาะ และผลลัพธ์ถ้าดึงกับ SMAS จริงๆเนี่ยมันอยู่ได้นานมากๆเลยนะครับเนาะ คำว่า SMAS ย่อมาจากอะไรนะครับ Superficial Musculoaponeurotic System เนาะก็เป็น แผ่นเนื้อเยื่อลึกๆนะครับที่เป็นชั้นเดียวกับกล้ามเนื้อของใบหน้านะครับเนาะ ผิวหนังเนาะ สีเหลืองคือไขมันใต้ผิวหนังแล้วลึกลงไปกว่านั้นเนี่ยก็คือชั้นกล้ามเนื้อแล้วก็ SMAS อยู่ชั้นเดียวกันคือชั้นเบอร์3นะครับ aponeurotic plane นะครับลึกไปกว่านั้นก็จะเป็นชั้นเส้นประสาทแล้วก็เยื่อหุ้มกระดูกนะครับ ความสำคัญของ SMAS คืออะไรนะครับSMAS เนี่ยอยู่ตรงนี้เส้นประสาทเลี้ยงหน้าอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ชิดกันมากเลยนะครับงั้นการผ่าตัดที่เกี่ยวกับ SMAS เนี่ย มันจะอยู่ใกล้เส้นประสาทมากๆงั้นคนที่ผ่าตัดดึงหน้าแบบ SMAS เนี่ย จะต้องมีความชำนาญเกี่ยวกับเส้นประสาทบริเวณใบหน้าพอสมควร นะครับงั้นเนี่ยหลายๆหมอนะครับเล่นง่ายนะครับไม่ได้มีความรู้เรื่องการดึงหน้า ขั้นลึกนะครับก็จะดึงตัดเฉพาะผิวหนังอย่างเดียวนะครับผลเสียก็เกิดกับคนไข้คือ มันจะตึงช่วงแรกนะครับตึงแบบโอเวอร์เลยนะครับแล้วก็หลักเดือนในไม่กี่เดือนต่อมาเนี่ยก็จะใบหน้าก็จะหย่อนคล้อยแผลก็จะยืดแยกออกนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็จะกลับมา แย่เหมือนเดิมนะครับซึ่งอันนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะครับ มาดูเนาะอันนี้ก็คือถ้าเป็นหมอทั่วไปเขาก็จะอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เขาก็จะเลาะใต้ผิวแล้วตัดเฉพาะผิวตรงเนี้ยออกแล้วก็ดึงออกมาเลยซึ่งไม่ใช่พวกเราเราแยกผิวหนัง ไขมันออกนะข้างล่างเป็น SMAS เนี่ยเราไปเย็บทำอะไรกับ SMAS ข้างล่างนี้ด้วยนะครับทำให้หน้ามันตึงขึ้นนะครับ แล้วก็เข้ามาเจอ SMAS แล้วเนี่ยการทำผ่าตัด SMAS ก็จะมีหลายแบบนะไม่ว่าจะเป็น SMAS plication คือแผ่น SMAS ทั้งแผ่นพับทบกันเหมือนพับชายกางเกงก็ได้นะครับเนาะหรือ SMAS plication นั่นก็คือไอ้ SMASectomy คือตัด SMAS ออกเป็นบั้งแล้วก็เย็บ2ขอบเข้าหากันอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือที่นิยมณปัจจุบันนี้คือ Deep Plane Facelift ก็คือ เข้าไปใต้ SMAS แล้วดึงผืน SMAS ทั้งผืนเลยนะครับอันนี้ก็ทั้ง3วิธีนี้ได้ผลไม่แตกต่างกันมากนะครับ แล้วก็เวลาเราเข้าไปใต้ SMAS ก็จะเห็นเส้นประสาทชัดเจนเลยนะครับสีเหลืองๆนี่เส้นนี้ โอเคไหมครับนั้นผลที่ได้ ถ้าเป็น SMAS Surgery เนี่ยนะยังไงก็ได้ผลนะครับจะมากจะน้อยก็ต่างกันนิดหน่อยซึ่งก็ไม่ได้มากอะไรนะครับ ทีนี้การดูแลหลังผ่าตัดนะครับแล้วก็สกินแคร์เราทำอะไรมากน้อยได้บ้างเนาะ ก็ในสไตล์ของ DRK เนี่ยผ่าตัดดึงหน้าไม่ว่าจะเป็น Deep Plane SMASectomy หรือแม้กระทั่งเป็น SMAS Plication เนี่ย หลังผ่าตัดเราจะวางท่อระบายเสมอเขาเรียก drain ออกตรงหลังหูนะครับทำให้อาการช้ำเขียวเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ งานนี้ 24 ชั่วโมงแรกอะสิ่งแรกที่ DRK มีคือมีท่อระบายซึ่งจะ off เรียบร้อยภายใน 24 ชั่วโมงแรก นะครับแล้วก็หลังผ่าตัดมาเนี่ยก็จะมีการประคบน้ำแข็ง ประคบเย็นตลอดเวลานะครับนะแล้วก็นอนหมอนสูงนะครับแล้วก็มี ห่อหน้าไว้ค่อนข้างมิดชิดหน่อยนะครับเพื่อลดอาการบวมและลดการเคลื่อนไหวของบริเวณใบหน้า และช่วงเนี้ยถ้าเป็น DRK Style เนี่ยเราจะให้คนไข้นอนโรงพยาบาล1คืน นะครับให้ตื่นดีๆเลยนะครับอยู่ในโรงพยาบาล off day เรียบร้อยเช้าอีกวันก่อนเที่ยงก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ ผมชอบสไตล์นี้เนาะ ขี้เกียจโดนโทรตามตอนดึกๆนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลนี่เลยนะครับมีอะไรเราดูแลได้เต็มที่ 100% 7 วันไอ้ วันแรกผ่านไปแล้วใน 7 วันแรกเราทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือคนไข้ก็ สกินแคร์ล้างหน้าได้ตามปกตินะครับ ใช้ cleanser อ่อนๆ เบาๆนะครับเนาะหลีกเลี่ยงไม่ให้แผลโดนน้ำนะครับเนาะประมาณนี้ทำความสะอาด บริเวณอื่นบริเวณใบหน้าได้โดยที่หลีกเลี่ยงแผลนะครับเนาะแล้วก็ใช้ยาเป็นยาขี้ผึ้งป้ายแผลนะครับหรือแม้กระทั่งยาแก้อักเสบยาแก้ปวดตามที่คุณหมอเขาจ่ายให้ นะครับแล้วก็แผลจริงๆเนี่ยเรา ถ้าทำความสะอาดเนี่ยก็ทาล้างน้ำเกลือเปล่าๆแล้วก็ทาด้วย ครีมหรือว่า ointment ที่เป็นยาฆ่าเชื้อเนี่ยที่คุณหมอให้ไปอยู่แล้ว นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการนอนทับบริเวณแผลนะครับเพื่อไม่ให้แผลมันฉีกแยกหรือแม้กระทั่งบวมได้ นะครับส่วน long term การใช้เครื่องสำอางนะครับสกินแคร์ทำอะไรได้บ้างเนาะ ก็หลักๆก็คือว่าทำให้สุขภาพผิวเนี่ยอยู่ดีที่สุด เรามาถึงวันนี้ได้นะครับหย่อนคล้อยขนาดนี้จนมันต้องมาเจอหมอผ่าตัดเนี่ยก็คือ สิ่งที่เราสะสมมาตั้งแต่หนุ่มๆสาวๆนะครับใบหน้าก็หย่อนคล้อยตามวัยหรือบางคนก็เร็วกว่าวัยถึงเวลานี้เนี่ยเรา reset ใหม่แล้วนะครับผิวหน้าตึงแล้วนะครับการทนุบำรุงมันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ครีมกันแดด อย่างสม่ำเสมอนะครับเนาะป้องกันไม่ให้เกิดความเสื่อมสลายของผิวหนังเนี่ยจากแสงแดด อันที่2เนี่ย สกินแคร์อะไรที่ทาและบำรุงผิวเนี่ยก็ใช้ได้เลยที่เพิ่มความชุ่มชื้นลดริ้วรอยใช้ได้เลยแต่ใช้อย่างละมุนละม่อมนะครับค่อยๆใช้ทีละนิดอย่าไปใช้ อย่างเยอะซะทีเดียวนะครับ แล้วก็งดบุหรี่นะครับแล้วก็แอลกอฮอล์ซึ่งทำให้ผิวเนี่ยมีอายุอย่างเร็วนะครับลงทุนหลักแสนนะครับก็หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์บุหรี่ได้เท่าที่ทำได้นะครับจะได้ผลจะได้ยั่งยืนยงนานๆนะครับ สิ่งที่ควรทำแล้วก็ไม่ควรทำหลังผ่าตัดนะครับสิ่งที่ควรทำก็คือ1เนาะลงทุนกันหน้าไปแล้วนะครีมบำรุงกันแดดจัดเต็มนะครับทานอาหารที่มีคุณภาพนะครับหรือแม้กระทั่งอาหารเสริมนะครับแล้วก็ออกกำลังกาย ที่เหมาะกับอายุนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับเนาะเป็นสิ่งที่ต้องทำ ไม่ว่าคุณจะดึงหน้าหรือไม่ดึงหน้าก็ต้องทำเรื่องนี้อยู่ดีนะครับเนาะแต่ว่า ลงทุนเรื่องหน้าไปแล้วนะครับก็ อีกนิดนึงนะครับกับสุขภาพให้มากขึ้น ส่วนที่ไม่ควรจะทำคือหลีกเลี่ยงการแต่งหน้าหนักๆนะครับแล้วก็สัมผัสผิวหน้า ถูขัดออกอะไรอย่างเยอะๆนะครับในช่วงแรกนะครับหลีกเลี่ยงไปเลยนะครับ โอเคมาดู case study กัน นะครับหลายๆรายที่ทำ SMAS Facelift แล้วไม่ว่าจะเป็น SMAS Plication SMASectomy หรือแม้กระทั่ง SMAS Deep Plane Facelift เนี่ย หนังที่ตัดออกมาก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ จะประมาณนี้นะครับแผลที่หายนะครับก็จะประมาณนี้ ก่อนผ่า7วันแล้วก็ที่ประมาณ2เดือนนะครับแผลก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเราดูแลแผลอย่างดี นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งดูแลถึง6เดือนเนาะ อันนี้คือก่อนผ่าตัดนะครับหลังผ่าตัด7วันตัดไหมแล้วนะครับแล้วก็ที่6เดือน ก็สวยแล้วก็เรียบร้อยดี ก็เทคนิคการผ่าตัดที่ดีนะครับร่วมกับการดูแลแผลของคนไข้ที่ดีเนี่ยผลลัพธ์ก็จะออกมาดีเสมอ นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งที่ผมโชว์บ่อยเนาะก็หย่อนมากนะครับก็ดึง SMAS Facelift ตัดหนังในข้างละประมาณนิ้วครึ่งนะครับ2ข้างรวมกัน3นิ้ว หน้าตึงมาเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับเคสนี้ โทษนะครับ ต่อเลยเนาะ ปึ้ง เคสนี้ก็ดึงหน้าหลังผ่าตัดประมาณสัก7 วันเนาะดึงหน้าแล้วก็ดูดเหนียงด้วยนะครับเหนียงก็หายเกือบหมดแก้มหาย มุมย้อยปากห้อยหายหมดเลยนะครับก็สวยงาม นะครับนี่หลังผ่าตัดประมาณเดือนครึ่งก็ ดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับเนาะ สรุปนะครับการดูแลหลังผ่าตัดเนาะ สกินแคร์เนาะก็ อย่าเพิ่งลงเยอะในช่วงแรกนะครับก็หลักๆก็คือดูแลตามขั้นตอนศัลยแพทย์ตกแต่งก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแล drain ทานยาแผลเลี่ยงน้ำทายาฆ่าเชื้อแผลพันผ้านอนหมอนสูงประคบเย็น นะครับแล้วก็ใน7วันแรกนะครับก็ ในช่วง7วันแรกสามารถล้างหน้าได้หลีกเลี่ยงแผลนะครับใช้ cleanser ตัวอ่อนทาครีมบำรุงได้ตามสภาพส่วน long term follow up นะครับก็ ดูแลแผลอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ครีมบำรุงใช่ไหมครับใช้ยากันแดดนะครับกินอาหารเสริมที่มีคุณค่าต่อร่างกายนะครับออกกำลังกาย อย่างสม่ำเสมอนะครับและหลีกเลี่ยงการแต่งหน้าหนักๆในช่วงแรกๆประมาณนี้นะครับสิ่งที่เราลงทุนไปกับใบหน้าเราก็จะอยู่ได้ยืนยาวมากๆเลย SMAS Facelift นี้ถ้าดูแลดีๆเนี่ย10 ปีนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับไปถึงได้สบายๆนะครับเนาะสุดท้ายก่อนแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK คอลลาเจนเปปไทด์ 100% นะครับไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ1ช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ 2-3 ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ